สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็จะมาอัปเดตนะครับ เอื้องสาย เอื้องสายของผมจะมีเอื้องสายโอโน่ เอื้องสายหลวงใต้นะครับ แล้วก็จะเป็นสายใหม่นะครับ ตัวนี้เป็นเอื้องสายโอโน่นะครับผม ตัวนี้ลักษณะเขาพิเศษนะครับ ลำเขาจะใหญ่แล้วก็ยาวมากนะครับผม ตัวนี้ ช่อดอกเขาใหญ่นะครับ มีกลิ่นหอม อันนี้เป็นลำของปีหกห้านี้นะครับ ครับผม อันนี้จากไม้ตะเกียงนะครับผม ที่ผมเพาะเลี้ยงไว้ เพาะเลี้ยงจากคืบเดียวนะครับ เนี่ยครับผม ตัวนี้ก็ไปซื้อมาคืบละหนึ่งร้อยบาทนะครับ เป็น เป็นตะเกียงนะครับผม ตัวนี้อายุก็ อายุของกอก็เข้าปีที่สองนะครับ ปีที่สองเข้าปีที่สามนะครับผม ตัวนี้ ตัวนี้ลำยาวมากนะครับผม ลำเก่าของปีหกสี่ก็ยังอยู่นะครับ นี่ครับ ลำที่ไม่มีใบนะครับผม อยู่ขวามือนะครับ ครับ ตัวนี้ก็เริ่มจะยาวแล้วนะครับ ตัวนี้จากไม้ตะเกียงผมเริ่มทำเป็นไม้กอแล้วนะครับ นี่ครับ ก็เอาหลายๆตะเกียงมาใส่ไว้ด้วยกันนะครับ ให้เขาเป็นไม้กอ อนาคต จะเป็นทรงพุ่มนะครับ อันนี้ใบเขาเขียวเข้มมากนะครับผม นี่นะครับ ด้านใน อันนี้ปลูกติดกับไม้เก่าไว้นะครับ ขอนไม้เก่า ครับ เป็นกิ่งไม้เป็นอะไรเก่าๆนะครับ ที่เขาผุยากหน่อย เอามาปลูก เขียว เขียวสมบูรณ์นะครับ ปีนี้ได้น้ำฝน อากาศดีนะครับ ช่วงนี้ ฝนตกตลอดนะครับ ตัวนี้เป็นเอื้องสายหลวงใต้นะครับผม ตัวนี้ใบเขาจะแหลมนะครับ ลำเขาจะเล็กกว่านะครับ แต่ว่าความยาวนี่ยาวมากครับผม ยาวเมตรสองเมตรได้นะครับ ตัวลำเก่าอยู่ซ้ายมือนะครับ ที่ไม่มีใบนะครับ ด้านล่างครับ มีใบอยู่ปลาย ปลายลำนะครับ สิบกว่าใบ อันนี้เป็นเอื้องสายหลวงใต้นะครับ ใบแหลมนะครับ ครับผม ให้ดูความยาวของลำเขานะครับ นี่ครับ ลำของเขาจะยาวไปเรื่อยๆนะครับผม ตัวนี้เป็นเอื้องสายไหมนะครับ ตัวนี้เป็นไม้ที่ได้มาจาก ด่านเจดีย์สามองค์ครับผม อันนี้ไปเที่ยวมาหลายปีแล้วสักประมาณสามปีสี่ปีนะครับ ตัวนี้ น่าจะ ซื้อมากอละ แปดสิบบาทนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับแปดสิบบาทนี่นะครับ ตอนได้มาไม้กอใหญ่เบ้อเร่อเลยนะครับผม อันนี้เขาหดลงไปนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมได้แบ่ง ผ่าหน่อเขานะครับ ย้ายไปอยู่ ตรงอื่นด้วยนะครับ ปีนี้ก็เขียวสมบูรณ์นะครับผม ออกดอกของเขาเนี่ยจะออกประมาณปลายปีไอ้ต้นปี ต้นปีหกสิบหกนะครับ ประมาณเดือนกุมภา อันนี้เป็นตะเกียงครับ ตะเกียงของเขาที่ผมตัดมาทำนะครับ กำลังแตกนะครับผม กำลังแตกตะเกียง ตัวนี้ก็ให้ฮอร์โมนนะครับ ฉีดฮอร์โมนเร่งตะเกียงเข้าไปด้วยนะครับ ตัวนี้ยังกำลังเริ่มแตกนะครับ เพิ่งตัด ลงมาทำเป็นตะเกียงนะครับ ตัวนี้ จะห่างกันอยู่ประมาณสองอาทิตย์นะครับ ช่วงไหนที่มีเวลาก็จะทำ ครับ สายของปีหกสี่ที่ยังไม่ได้ตัดลงมาทำตะเกียงก็มีอีกเยอะนะครับ เป็นสายยาวๆ ครับ อันนี้เป็น ตะเกียงทั้งนั้นนะครับ เอามาทำเป็น ทรงกอนะครับ ให้เขาเป็นพุ่ม พาดู นี่นะครับ กอนี้ลำใหญ่มากครับ ใบเขียวเข้มครับ หนา ใบหนานะครับ ตัวนี้ก็ จะเพิ่ม ขุยมะพร้าวใบไม้เข้าไปนะครับ เพื่อให้เขาเป็นปุ๋ยให้รากเขายึดเกาะนะครับ แล้วก็หกเดือนจะใส่มูลวัวไปครั้งหนึ่งนะครับ ตัวขี้งัวเนี่ยครับ ขี้งัวเก่า มันเป็นขี้งัวเก่าข้ามปีนะครับ จะใส่ไป หกเดือนจะใส่เขาครั้งหนึ่ง ส่วนใบไม้ก็ เดี๋ยวเขาร่วงครับร่วงลงมาก็อยู่ในตะแกรงพัดลมนี่นะครับ เขาก็จะผุไปเรื่อยๆนะครับผม อันนี้เป็น ด้านหลังนะครับราก จะจับ กับขอนไม้เต็มเลยนะครับผม ตัวนี้ก็จะเริ่มทยอยเอากลับ บ้านที่ต่างจังหวัดนะครับ จะเหลือไว้แต่พวกเป็นตะเกียงใหม่นะครับเอาไว้ ตัวไหนที่คิดว่าเขารอดแล้วก็จะเอากลับไปไปที่สวนให้หมดนะครับผม นี่นะครับชุดใหม่ก็จะมาแทนเขา พวกนี้ก็เป็นตะเกียงครับตะเกียง ของปีหกห้านี้ครับตะเกียง ที่ตัดลงมาทำนะครับผมทำใหม่ ตัวนี้ก็เริ่ม เริ่มยาวแล้วนะครับ นี่ครับจากตะเกียงแบบนี้นะครับที่ผมซื้อมาความยาวประมาณคืบหนึ่งนะครับที่เอามานะครับคืบละร้อย นี่นะครับ ตัวนี้ก็จะใส่แกลบเพิ่มความชื้นเข้าไปหน่อยนะครับ ส่วนมากวัสดุปลูกก็ หาได้ง่ายๆครับตาม ร้านค้าท้องตลาดทั่วไปนะครับหรือไม่ก็เป็นเศษใบไม้ เก่าๆนะครับ อันนี้ก็จะอัปเดตของปีหกห้าให้ดูนะครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ ครับผมก็จะพาชมไปเรื่อยๆก่อนนะครับผม ตัวนี้ก็ติดกับขอนไม้นะครับ ตัวนี้ ความยาวเขาเริ่มยาวนะครับ ศอกกว่าได้นะครับผม ครับเดี๋ยว หน้าออกดอกเนี่ยผมจะถ่ายให้ดูอีกนะครับ